ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า เอามื้อนี้สาวสว่างมาหยังน้อมื้อนี้
อันนี้ฮอลแลนด์ตัวพวกแม่
มื้อนี้สาวสว่างพาคุณเมชีกับคุณยายมูน
เพิ่นเหลืองเพิ่นถือฝน
มาหาซื้อเครื่องปลูกพี่น้อง ยามฝนแล้วก็
นี่ต้นยังคือคุณแม่นี่
ยามฝนแล้วก็มาซื้อเครื่องไปปลูกแม่ชีอยากได้เครื่องไปปลูกพี่น้อง
สิเลือกให้นี่ นี่ อันนั้น บักเนิน แม่แต่เจ้าต้น เอาละ10 บาทกันคุณแม่เอานั่นแม่หกต้น50เอาสามอันนั้นสามเอา
ภาพบรรยากาศอยู่บ้านดงสวรรค์พี่น้อง
แบบ ต้นตั้ง นั่นล่ะแม่เอา
คุณยายมน
บักเขือพันธุ์เดียวกันเบิดบ่
ค่ะ
อันหน่วยเขียว
เจ้าพญา
หน่วยเขียวหน่วย
หน่วยขาวที่เขาขายในตลาดหน้าไร่เขา
เขียวเขียวไล่ขาวบ่
ยายมูน
ก็บ่แม่นว่าอั่น คือเจ้าพญาเขาขายตรงตลาดทั่วไปนั่นน่ะเขาเอิ้นเจ้าพญา
ทักทายพี่น้องเขาจะเข้านะ
ฮะ
ได้แต่ตาม
ทักทายพี่น้องเขาจะเข้าแน่สวัสดีพี่น้อง
เออหวัดดีพี่น้อง มาซื้อต้นไม้ไป ปลูกมื้อนี้มันบ่แดด
มันบ่แดด
เออมันบ่แดดเลยมาซื้อต้นไม้ไปปลูกซั่นดอก
ได้หยังแน่แล้ว
พาเมซี่พาเมซี่มาซื้อ
มาพี่น้อง วัด โนนสวรรค์
ได้ป่ะ
หรือว่าวัดดงสวรรค์พี่น้องมาเด้อมาอุดหนุนต้นไม้น้ำเพิ่น พันไม้เพิ่นหลากหลายเด้ ราคาย่อมเยาพี่น้อง
ค่าพ่อซื้อ
พอแถมเพิ่นก็แถมให้โลด <laughs> ระวังแดนดินพี่น้องอยู่บ้านนั้นดงสวรรค์โนนสวรรค์พี่น้อง
ขายครับ แม่เด้อ
มาซื้อ พาคุณยายมาซื้อ ต้นบักฮุ่งไปปลูกพี่น้อง มาเลาะเบิ่งดู หยังแน่เครื่องปลูกของฝังเพิ่นหลายเด้อเพิ่น นี่ต้น หวาน
เอา
ต้นหวานแด่ต้น
บาท
บักยมก็ม
บอกพริกจังอันถุงใหญ่ๆถุงละ20
ี
3 ถุง
ต้นบักยมก็มี
หน่อยจังไหน
ต้
ตามต้นของคนก็ได้
นอิหยังน้อยนะ ลืมชื่อมัน
ก็ปลูกไว้
หอมหอม คือต้นผักสัง
นี่ต้นงามใกล้ๆนี่ละงาม
ต้นผักสังใหญ่บ่นี่เนาะพี่น้องนี่หอมหอมใบมันหอมดี เพิ่น มีของขายหลายอย่างต้นไม้ต้นไม้
ตาม
ของปลูกของฝัง
เอา
เอา
มาที่แรกเขาจอดต้นโคตรหลาย
มาเพาะขาย
ได้มันก็ไง ใหญ่เขา
ขายเครื่องปลูกพี่น้อง
มันแย่
เบี้ยบักพริกบักเขือก็มี เบี้ยบักพริกบักเขือก็มีพี่น้อง เบี้ยดอกไม้ก็มี
มาเลือกมาหาต้นใส่ก็พักกระแง่งเป็น6ต้น50 บาท มาอีก2ต้น
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งต้นนั่น ต้นไม้ใหญ่พี่น้อง เบิ่งต้นไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านโนนสวรรค์เพราะว่าดงสวรรค์พุ่นน่ะต้นไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ต้นไม้ใหญ่พี่น้อง อยู่บ้านดงสวรรค์พี่น้อง โนนสวรรค์เพราะว่าดงสวรรค์ โนน โอดงสวรรค์ไหม บ้านดงสวรรค์พี่น้องเบิ่งต้นไม้ใหญ่นะพุ่นน่ะ ก็อ่อนเนาะ
บอกคือเขาพักกันแย่งนะ
ต้นไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ ถ่ายภาพบรรยากาศเบิ่งพี่น้อง <laughs> ถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่ง หาเลาะ ต้นไทรใหญ่ก็มี อันนี้ก็ต้นไทรใหญ่
บ่มั่นใจปานใด เอาไปแล้วมันไม่อยากแบบนั้นนะ
มีหอดหากไส้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะขออนุญาตถ่ายเลยเด้อ
ได้เองที่เป็นบอกพุ่งอะไร ของคุณย่าง
มันหัก
คือพวก
ต้นนี้ยังก็ละฉันลืม
ได้ล่ะ
มันก็มีหากไส้หุ่น
บ้านบาลี
บ้านวาลีโอ้บ้านวาลีนะพี่น้อง มันเกาะต้นนะนี่เนาะ
ค่ะอันมันย่อยยางๆเขาเรียกม่านบาลี
อัน ง่ายยางๆเนี่ยมันบาหลีพี่น้อง แต่จะอ่อนเนาะ อันนี้มันต้นหยังก็ฉันก็ลืมซื้อมัน
ได้ล่ะ ต้นจามจุรีตัว
เออ จำที โอ้
อีกแม่เอาอีกที่บ่อนี่ แม่
แต่จะอ่อนนะพี่น้องเนาะ
นี่ค่ะลูกเล็กน้ำ อันนี้เป็นหกต้น150ลูกค้าเป็นบอกพุ่ง
นะพี่น้อง ของปลูกของฝังเพิ่นหลายเด้ หาเลาะพี่น้อง มีคลองน้ำพร้อม <laughs> รถเรือก็หลายหลายพี่น้องแล่นสัญจรอยู่ห่างจากบ้านสาวสว่าง4 กิโล3 กิโลนี่แหละพี่น้อง ประมาณ3 กิโล พายายกับแม่ชีมา หาซื้อเครื่องปลูกเพิ่น สาลิกาพี่น้อง ต้นสาลิกาเบิ่ง งามเนาะ ต้นสาลิกา ใบสวยจังเลยนะคะ คุณนายตื่นสายก็มี <laughs> คุณนายตื่นสายจ้า ก็มีคุณนายตื่นสาย สวยงาม งามพี่น้อง เครื่องปลูกของฝัง เป็นหลากหลายพี่น้อง ฟ้าประทาน ฟ้าประ ฟ้าประชาหงส์ สวยงามอยู่พี่น้องดอกสีม่วง สีม่วงก็สวยอยู่นะจ๊ะ ถ่ายกันไปพี่น้อง <laughs> สาวสว่างจ้ะ สาวสว่างกะถ่ายไปพี่น้อง หาส้มดอกไม้เพิ่น หลากหลาย เครื่องปลูกเพิ่นหลากหลายพี่น้อง นี่ก็สวยๆงามๆนะจ๊ะ นี่ก็สวยนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นว่าน อันนี้ก็เป็นว่านพี่น้อง อันนี้ก็เป็นว่านนะจ๊ะเป็นหัว ว่าน ว่านหยังเนาะ สว่าง จัก <laughs> เพิ่นบ่ได้เขียนชื่อติดไว้ <laughs> โอ้ยสวยงามพี่น้อง คือ ไป ผู้ด่างก็งามพี่น้อง ชม
ได้อยู่ด้วยเหรอ
ชมพี่น้องเลย หาชมของสวยของงามเนาะพี่น้อง โดนๆจังได้มาชม ชมต้นหมากรากไม้ ต้นไม้หลากหลายพี่น้อง ต้นดูดเงินก็มีพุ่นดูดทรัพย์ดูดเงิน สวยงาม ต้นสนก็มี กวักเงินกวักทอง หม้องพักหม้องเจ้าเพิ่นก็ดีอยู่ทางในนี่บ่ร้อนบ่อ้าวพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องเอ้ยจะอ่อนบ่มาหาซื้อ หาซื้อไป ไว้ปลูกไว้ ประดับพี่น้อง ก็อึดเนาะ ต้นกระบองเพชรก็งาม <laughs> นี่ก็งามอยู่พี่น้องเอ้ย มังกรแดง ต้นมังกรแดง ต้นมังกรแดงพี่น้อง งามเนาะ มังกรแดงก็งาม เศรษฐีก้านทอง อยู่บ้านสาวสว่างก็ปลูกอยู่ ยายเราเอาง่ายปลูก เศรษฐีก้านทอง แม่นบ่ล่ะพี่น้อง มันบ่แม่นเศรษฐีก้านทองมันอิหยัง เพิ่นบ่ได้เขียนชื่อติดไว้พี่น้อง <laughs> สวยงามตามท้องเรื่อง งามพี่น้อง หาชม กล้วยไม้ เฮือนสาวสว่างก็ปลูกอยู่ หอม พี่น้องหอมหอม กล้วยไม้สวยๆก็มีนะจ๊ะ โอ้ย มีแต่สวยๆงามๆ แต่สวยๆงามๆนะ <laughs> ต้นไม้หลากหลายพี่น้อง มาชมสวนเพิ่นพี่น้องพายายมาซื้อ ยายซื้อหยังแน่ล่ะ เพิ่นคือเก็บขึ้นรถเก็บขึ้นรถล่ะ เบิ่งดูคุณยายได้หยัง แม่ชีได้หยัง
มากแต่ว่า ไม่
ฟ้าวจ้าคือฟ้าวปิดหลังรถเถอะเดี๋ยว
จักแล้ว เพิ่นเอาไปเอาใส่นี่
บ่จ้าใส่หลังบ่เอาใส่หลังรถอุ้ย
บ่เอาเปิดสั่น
คุณยายเจ้าคือมาฟ้าวปิดเถอะบัดนี้
เบิดอยู่ดอกว่าหลังรถก็ได้
ยายละบ่ฮู้จักหยังเนาะยายก็ได้เนาะ
เอาติ เอาเซล
เซลพาคุณยายมาช็อปพี่น้องเอ้ยตามใจหมดทุกอย่างมาเบิ่งนั่นนี่ เนี่ย ของคุณยายนี่ ตามใจหมดทุกอย่าง นะคุณพี่ก็อย่าลืมเด้อติดตามน้องนุ่งนะ
ค่ะ เอาอีกบ่
พาคุณยายมาช็อปพี่น้อง เนาะ คุณพี่ก็คนใส่
สนใจ
นะ
แล้ว เป็นผู้นึงเต่าผู้เก่าลูกคำแล้ว
<laughs> เข้าย่านกันได้ลื่นติ ฉันถือลอตเตอรี่กันฉันสิซื้อรถกระบะมาให้เพิ่นขนเอากับเจ้าเด้อ
ขนเอาบาทนี่ติ
เนาะ ของคุณยายพี่น้องเอ้ย
เอาเต้าเบิดระบบปิดบัดนี้
เอากะ ขอขอบคุณพี่น้องเขาแน่คุณยายมูล
จ้าหวัดดีขอบคุณหลายๆ
ที่เขามาติดตามรับชมมาสัน <laughs>
มาซื้อดีมาซื้อต้นไม้ไปปลูกแล้ว
ให้เก่งอยู่พี่น้องคันสิเว้าเป็นทางการนี่ก็บ่อยากเว้าปานใดให้เก่งอยู่
บ่มีเงินทอนละบาด บ่มีใบ50บ่
<laughs> คุณยายให้เก่งอยู่เด้อพี่น้อง
เอาน้ำกันปันกันเอาเวียง อยู่คนละถุง
สาวสว่างก็ขอขอบคุณเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องสาวสว่างคนอีสานเด้อติดตามรับชมสาวสว่างนี่ละ ขอขอบคุณหลายๆมื้อนี้กะ
แนบดีดีเงินก็ได้เงินผู้เฒ่าแนบเป็นคม
สวัสดีจ้า